แล้วก็ จีนนะครับผมอันนี้คืออีกอันหนึ่งที่เด่นออกมาเลยที่หุ้นจีนเนี่ยมีมาตรการเข้ามาเรื่อยๆนะพี่มนต์แล้วตลาดหุ้นจีนก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาได้ค่อนข้างดีมากแล้วก็ยังมีแววจะไปต่อนะถ้าเกิดรัฐบาลเนี่ยยังมีออก
อืม ใช่ อืม
มาตรการออกมาเป็นตะกร้าๆเป็นช็อตๆต่อเนื่องกันแบบนี้นะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับกับการอุ้มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตัวเม็ดเงินที่จะช่วยเนี่ย 1.5 ล้านล้านบาทเลยนะครับก็ถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะครับ GDP ไทยประมาณ 18 ล้านล้าน 1.5 ล้านล้านก็เยอะพอสมควร
เกือบ 10%
ใช่ครับแล้วก็อันนี้เนี่ยอันแรกเลยก็คือจะให้ธนาคารกลางเนี่ยช่วยปล่อยสินเชื่อให้พวกรัฐวิสาหกิจนะครับบริษัทที่ back โดยรัฐบาลเนี่ยไปซื้อพวกบ้านที่มันยังขายไม่ออกนะฮะใน
อืม
inventory เพื่อที่จะปิด gap supply demand ที่ตอนนี้มันห่างกันค่อนข้างมากมัน
อืม
over supply ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อาจจะไปหาวิธีเอาบ้านเนี่ยไปขายในราคาถูกหรือว่าไป convert ปล่อยเช่าอะไรก็เรื่องของทางรัฐบาลอีกทีหนึ่งแต่ว่าพยายามจะปิด gap supply demand ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าดูตัวเลขราคาบ้านล่าสุดที่เพิ่งออกวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขมันออกมาลบ 6.8% year on year ก็ยังค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าตัวเลขเนี้ยมันยังไม่ได้มีนโยบายไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูไปอีกสัก
อืม
2-3 เดือนเนี่ยถ้าเกิดมีเริ่มติดลบน้อยลงนะครับหรือ ถ้ายิ่งพลิกกลับมาเป็นบวกได้เนี่ยเราน่าจะเห็น sentiment ที่ชัดเจนขึ้นจากนโยบายที่เข้ามาช่วยตรงนี้นะครับแต่ว่าคงต้องรออีกสักพักหนึ่ง
อืม
อีกอันนึงเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มตัว LTV นะครับให้มากขึ้น เพิ่ม LTV เนี่ยเงินดาวน์ก็จะลดลงนะครับจากเดิมเนี่ยที่สำหรับบ้านหลังแรกนะครับต้องดาวน์เนี่ยใช้เงิน
ใช่
20% นะฮะอันนี้ก็จะเหลือแค่ 15% แล้วก็ตัวของบ้านหลังที่2เนี่ยจากต้องดาวน์ 30% ก็เหลือแค่ 25% ก็ลดบ้านหลังแรกกับหลังที่2เนี่ยประมาณ 5% นะครับก็ช่วยกระตุ้นอสังหาได้อีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นในภาคของทางธนาคารกลางเนี่ยก็ให้ทางแบงก์นะฮะช่วยลดดอกสินเชื่อ mortgage นะครับสินเชื่อบ้านนั่นแหละให้ลดลงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งเหมือนกันที่จะช่วยกระตุ้นนะครับราคาบ้านแล้วก็ตัว
อืม
demand กับตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจีนนะครับแต่ว่าในทางตรงกันข้ามมันก็มีผลเสียกับหุ้นแบงก์เขานิดนึงนะครับเพราะว่าลดดอกเบี้ยเนี่ยตัว
อืม
NIM ของแบงก์จีนก็ลดลงนะครับทำให้ balance sheet กับ income และ income ต่างๆก็อาจจะลดลงนิดนึงนะครับ
แต่ว่าถ้าดูว่าเงินที่อัดฉีดเข้าไป 1.5 ล้านล้านเพื่อไปซื้อบ้านเนี่ยน่าจะเหมือนกับว่าให้ผู้ประกอบการที่ขายบ้านไม่ออกได้มีตังค์เพื่อจะไปอยากจะไปคืนหนี้ มันก็ทำให้
ใช่ครับ
NPL หรือว่าอะไรของแบงค์ที่อาจจะดูไม่ดีในช่วงที่ผ่านมาก็ดีขึ้นก็แลกกับ NIM ที่ลดลงก็น่า จะพอโอเคที่จะ offset อย่างน้อยมันมีเงินเข้าไปในระบบเพิ่มขึ้นอันนี้ก็น่าจะช่วยได้
จริงๆมันแปลว่ามันจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะพี่มนต์เพราะว่าคือถ้าเกิดปล่อยให้เขาตายเนี่ยหนึ่งก็คือเขาเลิกจ้าง
อืมใช่ อืม
คนก็ตกงานอีก
ใช่
มันก็เป็นผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อๆไปแล้วก็
อืมใช่
supply chain มันจะ หล่นไปเลยพี่มนต์ก็คือจากเดิมที่แทนที่จะสร้างให้มันเสร็จแล้วก็ส่งอะไรแบบนี้หรือบางจุดยังสร้างไม่เสร็จแต่มันไม่มีเงินไปไฟแนนซ์ต่อ
อืม อืม ใช่
คือผู้รับเหมาที่เป็นซัปพลายเออร์ให้เขาหรือว่าเป็นคู่ค้าอะไรเงี้ยมันก็เสียตรงนั้นไปแต่ถ้าเกิดมาปิด
อืม
gap ตรงนี้ได้เนี่ย หลายๆอย่างแปลว่ามันได้ผลกระทบค่อนข้างบวกเยอะเลยนะครับมันไม่ได้แค่ว่าดูเม็ดเงิน
อืม
1.5 ล้านล้านแล้วแค่นี้แปลว่ามันมีมากกว่านั้นอีกนะฮะในเชิงของ
ใช่
ทั้ง chain ของตัวเศรษฐกิจนะครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าตอนแรกเลยเนี่ยเหมือนจีนเขาจะปล่อยให้มันล้มไปเองแต่ว่าน่าจะมีผลกระทบเยอะไปนิดหนึ่งเขาก็เลยออกมาเพื่อจะกระตุ้นอสังหาเพราะไงเนี่ยต้องยอมรับว่าคือการลงทุนของคนจีนก็ยังอยู่ที่อสังหาเป็นส่วนใหญ่เนี่ย wealth effect มันค่อนข้างเยอะแล้วก็ถ้าปล่อยให้ล้มหรือมีปัญหาเนี่ยน่าจะทำให้เป็นลูกโซ่ที่ไบร์ทบอก แล้วอาจจะเรียกว่าดูไม่ดีเลยอันนี้ก็ถือว่ามาแก้ทุกจุดเหมือนกันนะครับนี่น่าจะเป็นจุดที่ดีเลย
ครับเราก็มาดูหุ้นที่เป็น China Play แล้วกันเรามาดูเป็น Real Sector ก่อนนะครับที่มี
อืม
สัดส่วนรายได้หรือ EBITDA นะครับในเกี่ยวกับธุรกิจในจีนหรือว่านักท่องเที่ยวจีนอะไรพวกนี้นะฮะ มาดูฝั่งของ Real Sector เนี่ยอันดับ1เนี่ยจะเป็น HANA Delta KCE อันนี้เป็นตัวอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วนะครับ HANA เนี่ยจะ
อืม
exposure เยอะสุดนะครับแล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็น RBF CPF Tasco SCC แล้วก็ XO นะครับแต่ว่าหุ้นที่เล่นมาวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลักๆจะเล่นตัวที่เป็นทางอ้อมมากกว่านะครับก็จะเป็นตัวปิโตรเคมีนะครับอย่าง
อืม ปิโตรเคม
PTTGC IVL Top อะไรพวกเนี้ยฮะพวกนั้นก็เป็นตัวที่เล่นขึ้นมาในวันศุกร์ที่ผ่านมา
อืม SCGP ด้วย
SCGP ด้วยใช่ครับ
ถือว่าเป็นหุ้นที่ไม่ได้อยู่ในรูป
จริงๆมันแค่ประมาณ 10% นะ exposure ในจีน
ใช่ ครับ
ครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ย ก็จะเรียงไปตามนี้เลยนะครับก็เด่นสุดก็ AAV เพราะว่าเขามีสายการบินเป็นเส้นทางในจีนไทยเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะครับรองลงมาก็จะเป็นเอราวัณนะครับ
อืม
EKH นะฮะโรงพยาบาล อันนี้ก็จะเน้นทำลูกค้าที่จีนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็น IVF นะครับทำเรื่องเด็กหลอดแก้วนะครับแล้วก็
อืมใช่
AWC นะครับ SPA AOT Centel Mint BA PR9 แล้วก็ BDMS นะครับพวกนี้ก็จะเป็น China Play ที่เป็นธีม Tourism นะครับแต่ว่าตลาดไม่ได้เล่นเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเล่นไปแล้วไตรมาส1แล้วก็ไตรมาส2เหมือนเข้า
อืม
Low Season สัปดาห์ที่แล้วก็มีแรงขาย
อืม
กลุ่มเป็น Tourism ค่อนข้างเยอะครับพี่มนต์
ใช่ ครับ